นิ่มจัง นุ่มนิ่มมากเลย โอ้ไม่นะ ระวังนะเจ้าหนู อุ๊ปส์ <laughs> สนุกจังเลยอะ เธอโอเคไหมฮะ นั่นอะไรอะ ยูฮู ตื่นสิ โอ้ เกิดอะไรขึ้น ฉัน ฉันอยู่ไหนอะ ลองนี่สิ มันรู้สึกเจ๋งมาก ภาพวาดนี่สวยมากเลย ฉันชอบกากเพชร เป็นประกายดีจัง วิขออีกทีนะ กระจายเต็มไปหมด เยี่ยมไปเลย อะไรน่ะ ว้าว กากเพชรเยอะแยะเลยอะนั่นทำให้ฉันคิดอะไรได้ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมฮึมฉันว่ามันว่างนะ โอ้ ไม่เอาน่า ฉันต้องใช้ม้วนทิชชู่ แต่กลิ่นมัน อี ได้แล้ว เหม็นชะมัด เควินกินอะไรลงไปเนี่ย เนียนๆไว้ ฉันเป็นแค่ต้นไม้ ไม่มีอะไรให้ดูหรอก yes ฉันว่าฉันได้ของที่ต้องการหมดแล้ว โอ้เธอจะทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวก็รู้ พันการ์ดรอบแกนกระดาษทิชชู่ ต่อไปวาดบนการ์ดแบบนี้ แล้วก็เอาลูกโป่งใส่ลงในแกน ดึงปลายของลูกโป่งลงให้แน่ใจว่ามันติดแน่นดี ใช้ปากกาวาดหน้าบนลูกโป่ง สร้างสรรค์ได้ตามต้องการเลย ใส่กระดาษรอบของแกนทิชชู่เพื่อทำอุ้งมือ ตอนนี้คุณก็ได้ของเล่นบีบของตัวเองแล้ว ดูสิ ว้าว มันเล่นด้วยกันสิ โอ้ไม่นะ ไม่มีกระดาษทิชชู่ เอาล่ะ มันต้องเจ็บแง่แง่ดูสิ เวทมนต์ของฉันจะทำให้ลูกบอลขยับ ว้าว เธอทำได้ไงอะลองสิ ฉันอยากใช้เวทมนต์ได้เหมือนกัน ไม่เห็นขยับเลย ฉันว่ามันพังแล้วล่ะ ฉันจะบอกความลับให้ ลองนี่สิ เอาละนะ มันขยับแล้ว เธอทำอยู่หรือเปล่า โอ้ไม่นะ ระวัง หลบ ว้าว เกือบไปแล้ว ตอนนี้ฉันเล่นมันไม่ได้แล้ว ไม่มีแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรนะ อย่างหงุดหงิดไปเลย ฉันจัดการได้ ตัดแบ่งกระดาษแบบนี้ พับให้เป็นกล่อง ติดเทปให้มันติดเข้าด้วยกัน ทำอีกกล่องแล้วติดเทป ต่อกล่องเข้าด้วยกัน แล้วก็ติดเทปอีกด้านหนึ่ง สร้างบานพับ ทำขั้นตอนนี้ซ้ำอีกสามครั้ง โดยใช้กระดาษสีต่างกัน เรียงกล่องเป็นสี่เหลี่ยมยาว และเพิ่มเติมเทปเข้าด้วยกัน พับกล่องขึ้น และติดเทปอีกด้าน ทำแบบนี้ให้รอบทุกด้าน เมื่อเสร็จแล้วตกแต่งกล่องด้วยสติกเกอร์อิโมจิต่างๆ เลือกอันที่คุณชอบนะ คุณจะมีอิโมจิที่แตกต่างกันทุกครั้งที่คุณพลิกหรือพับกล่อง ดูนี่สิ อืม ฉันไม่แน่ใจ อะไรน่ะ อืม ที่จริงมันก็สนุกอยู่นะ เยี่ยมไปเลย เธอทำเองเหรอ ใช่ ว้าว อ๋อ หอ เวทมนต์อะไรกันน่ะ ดูสิว่าฉันมีอะไร อยากลองไหมเยี่ยมมากเลยอะ ฉันชอบอันสีฟ้า อืม ฉันเลือกแก เข้าไปเลย ฉันจะปิดฝา นี่คือส่วนที่สนุก บีบมันไงล่ะ โอ้ รู้สึกดีจัง มันต้องเข้าไปอยู่ในเมฆด้วย ฉันจะบีบมันเข้าไป และตอนนี้ก็รอ ฉันจะแต่งหน้ารอ น่าจะได้แล้ว น่าตื่นเต้นจัง โอ้ยน่ารักจัง นี่ก็น่ารัก น่ารักเกินไปแล้ว ฉันทำงี้ได้ทั้งวันเลย งำงำ ถ่ายรูปให้หน่อยสิ ยิ้มหน่อย ปล่อยนะ นั่นของฉัน อุ๊ปส์ สับปะรด มันมาจากไหนเนี่ย อืม ฉันว่าฉันได้ไอเดียแล้ว เอากระดาษลังมาแล้วตัดให้ได้รูปร่างแบบนี้ ใช้ที่หนีบผมหนีบโฟมทรงสี่เหลี่ยมชิ้นเล็ก วางโฟมลงบนแม่แบบวงกลมแล้วดันลูกแก้วเข้าไป กดโฟมให้บุ๋มลงไป Perfect ทำซ้ำจนกว่าคุณจะเติมรูในกระดาษลังหมด ตอนนี้ก็ทากาวแบบกินได้บนกระดาษลัง ทำไปเรื่อยๆรอบขอบกับโฟม ให้โฟมอยู่ข้างบนแล้วกดให้ติดกัน กลับกระดาษลังอีกด้านแล้วกดโฟมอีกอันบนนั้น ค่อยๆกดให้ฟองโฟมอยู่เหนือรูปพวกนี้ จากนั้นใช้โฟมเส้นเล็กๆเพื่อสร้างเส้นขอบ แปะรอบแผ่นกระดาษลัง วางโฟมเส้นเล็กในแนวนอน ตัดโฟมสีเขียวให้ดูเหมือนในสับปะรด pop it สับปะรดเขตร้อน มันเล่นได้ล่ะ รู้สึกดีชะมัด นี่ลองดูสิ อย่าเพิ่ง ฮึมนี่ไม่ใช่ผู้ต้องสงสัย ตอนนี้ได้แล้ว เราได้เจ้านี่ ฉันหมายถึงสับปะรดน่ะ เอ่อ ฮัลโหล อืม ลูกอมนี่อร่อยจัง โอ้นี่คุณ เกิดอะไรขึ้นน่ะ โอ้อาหารสีทองส่องประกาย ฉันอยากลองกิน ไปเลยนะเจ้าอมยิ้ม ค่อยๆ เงียบๆ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่อยากกินน่ะ เอาเลยนะ อืม นี่มันน่าขยะแขยง อี โอ้ เธอต้องดูนี่นะ เนียนใช่ไหมล่ะ หนึบสุดๆ ลองดูสิ เออ ว้าว ขอบใจ เธอมีอะไรติดฟันเธออยู่อ่ะ เอาเหอะ ลองบีบสิ โอ้เธอพูดถูกมันนิ่มมากเลยฉันชอบจัง ฮะไม่เหลือแล้วฉันได้ไอเดียแล้วมานี่สิ เออใช่เข้าใจละ ยูฮูมานี่หน่อย นี่แหละที่เราต้องการ ก่อนอื่นเอาช็อกโกแลตขาวมาหนึ่งชามแล้วละลายมันเป่าลูกโป่งและเทช็อกโกแลตราดมันอาจจะเลอะหน่อยนะ ต้องเทใส่ลูกโป่งทั้งลูกนะพอเสร็จแล้วให้รอช็อกโกแลตเซ็ตตัวเอาไปสิว้าว โอ้ฟังเสียงแตกนั่นสิเยี่ยมไปเลย ฉันบอกแล้วมันทำง่ายมากเลยฉันชอบจัง สนุกดีนะไอเดียเยี่ยมนี่ งานไม่จบไม่สิ้นสักที เงินเดือนไม่เห็นเยอะเท่างานเลย ฮึมมันทำให้ผ่อนคลายดีแฮะ นี่มันช็อกโกแลตเหรอ อืม เบื่อจังไม่อยากเล่นอันนี้แล้ว ฉันเอาเอง รู้แล้วไม่ อันนี้แหละ หืมเล็กน่ารักเป็นตัวเลือกที่ดีจริงๆไขลานแล้วนะ ว้าวมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเป็นไดโนเสาร์แล้วก็รถ ว้าวน่าทึ่งมาก ไม่นี่ของฉันนะ โอ้ยฉันแค่อยากจับเท่านั้นเองแต่ว่าฉันได้ไอเดียดีๆแล้ว ตัดวงกลมจากพลาสติกจับตรงกลางแล้ววางลงบนแผ่นกระดาษ วาดรูปยูนิคอร์นและแบ่งช่องบนกระดาษ ลอกลายยูนิคอร์นเอากระดาษออกแล้วก็ลงสียูนิคอร์นเอาส่วนที่อยู่ตรงกลางของ fidget spinner แล้วใส่ไว้ตรงกลางของพลาสติกปั่นมันสักรอบแล้วรอดูยูนิคอร์น ชอบยูนิคอร์นของฉันไหมเหมือนมันวิ่งอยู่เลยแหละ เอซี่ดูสิ เธอเธอมียูนิคอร์นเหรอ มึนหัวจัง อุ๊ยแต่ตอนนี้ฉันก็เล่นรถได้แล้ว ฮะจะเลือกอะไรดี อืมไม่รู้จะเล่นอะไรดีอ่ะโอ้นี่ดูดีแฮะต้องเล่นสนุกแน่ๆเลย ฉันจะบีบเจลใส่หลอด แล้วก็เป่า ทำได้ละฉันกำลังเป่าลูกโป่งฉันจะหมุนหลอด ให้สัมผัสเหมือนลูกโป่งเลย ฉันจะทำสีฟ้าบ้าง อยากรู้ว่ามันแตกไหม โอ้รู้สึกดีแฮะ อู้นั่นอะไรอ่ะฉันก็อยากมีลูกโป่งบ้างแต่ดันมีแค่ขนม อิจฉาจัง เดี๋ยวนะรู้แล้วว่าจะทำลูกโป่งเองยังไง เอ้ยหนักแฮะ เอาไมโครเวฟมาทำไม ฉันจะทำลูกโป่งฉันต้องทำขนมพวกนี้ให้ร้อนก่อน เปิดได้เลย น่าจะพอแล้ว ลืมหลอดไม่ได้เลยจุ่มหลอดลงไปในขนมที่ละลาย แล้วก็เป่า ส่วนที่ดีที่สุดคือฉันกินลูกโป่งได้อร่อย ว้าวฉลาดชะมัด ฉันจะลองบ้าง โอ้ไม่อร่อยเอาซะเลยอะ ใครๆก็ชอบของเล่นใหม่ล่าสุดแต่ด้วยจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์เล็กน้อยคุณก็สร้างของคุณเองได้เราหวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณได้เล่นสนุก อย่าลืมแชร์คลิปนี้กับเพื่อนๆของคุณและอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อดูคลิปสนุกๆแบบนี้อีกมากมาย